อยู่กับ Civic FD 1.8 นะ คันนี้ไปล้างลิ้นปีกผีเสื้อมา แล้วมีอาการรอบสูงกว่าปกตินะ แล้วรอบค้างรอบสวิง อ่ะ ลองดูนะ เนี่ยครับนะรอบเครื่องเดินเบาขณะเครื่องร้อนเนี่ยอยู่พันกว่าๆเลยนะ เดี๋ยวเรามารีเซ็ตรอบกันนะครับ เดี๋ยวใช้โปรแกรมศูนย์ Honda HDS นะในการช่วยรีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตเสร็จมันก็จะทำการ learning ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะก็สตาร์ทเครื่องอ่ะรอบลงมาต่ำกว่า 1,000 ละเห็นไหมเร่งเครื่องลงมาไม่เด้งไม่ค้างแล้วนะครับนี่ครับรอบเดินเบาอยู่ประมาณ 750 บวกลบโดยประมาณนะครับนี่การรับรู้กำหนดค่ารอบเดินเบาเสร็จสมบูรณ์เขียวเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากถึงสมาชิกนะครับ หลาย ๆ ท่านยังไม่รู้นะ ใน Civic FD เราจะล้างลิ้นปีกผีเสื้อแบบถอดออกมาเนี่ย เวลาเราล้างเราไปขยับลิ้นนะตำแหน่งลิ้นมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันทำให้รอบเดินเบามันเพี้ยนนะ ดังนั้นเราต้องใช้โปรแกรมศูนย์ในการรีเซ็ตลิ้นด้วยนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องมือนะไปเข้าศูนย์ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 500นะครับ550สี่ค่าแรง1ชั่วโมงฝากกันไว้นะครับ